เห็นทำกับข้าวกินทุกวันนะคะ บอกเลยก็มีโมเมนต์ขี้เกียจเหมือนกัน วันนี้ Kookkai จะทำไก่ย่างเทอริยากิกินนะคะ เอาน่องไก่มาแล่ก่อน เอากระดูกออกด้วยนะคะ ไก่จะได้สุกเร็ว แล่เสร็จแล้ว Kookkai ก็จะไปหมักผงชูรสแล้วก็น้ำตาลซอสฝาเขียวค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากัน แล้วก็รอให้เขาเข้าเครื่องนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ Kookkai จะไม่ทำกับข้าวกินนะคะ จะซื้อเขากินเอา แต่มันติดที่ว่าวันนี้มันเป็นพฤหัส ข้าวก็หมดพอดีต้องหุงข้าว เพราะว่าแฟนเลิกงานมาตอนเย็นจะต้องกินข้าวเย็น แต่ถ้าเป็นวันศุกร์จะไม่หุงข้าวจะไม่ทำกับข้าวนะคะ ซื้อกินเอาค่ะ แล้ววันศุกร์แฟนก็จะไม่ค่อยกินข้าว เขาก็จะเน้นเป็นกับแกล้มอะไรพวกนั้นไปค่ะ กลับมาที่กับข้าวของเรานะ เอาไก่ไปจี่ในกระทะให้ตึงค่ะ พอมันตึงแล้วก็จะใส่ซอสเทอริยากิลงไป ซอสเทอริยากิอันนี้ก็ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ไก่ใส่ซอสลงไปเยอะนะคะ ก็เลยเติมน้ำเปล่าลงไป ทำให้น้ำในกระทะมันเยอะ แต่ย่างไปสักพักเดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งลงไปเองค่ะ ไก่ของเราก็สุกแล้วก็เอามาตัดได้เลย ตอนที่เขาสุกตักออกมาหอมมากๆทุกคน หั่นเสร็จแล้ว Kookkai ก็จะเอาหอมโรยแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย มาค่ะกินข้าวกันนะคะ ดูซีรีส์ไปด้วย